จัดหนักจัดแน่นกับลูกค้าคุณลูกแก้วในเซตที่ สาม ของซอรอบนี้มา แปด กรอบค่ะ ทั้งกรอบแบบสำเร็จรูป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และงานขึ้นใหม่แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมือแบบพอดีทรง มีพระอะไรกันบ้าง เดี๋ยวซอพาไปชมกันค่ะสำหรับคุณลูกแก้วนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ยังเป็น top vendor ของทางร้านที่ส่งกรอบมาเลี่ยมกับซอนะคะ สูงสุดถึง สามสิบ รายการในครั้งเดียวกัน โดยทยอยแบ่งส่งงานเป็นรอบๆค่ะ ซึ่งในคอลเลกชันนี้ของลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกรอบพระของหลวงปู่โต๊ะค่ะ ซึ่งหลวงปู่โต๊ะในแต่ละซีรีส์ก็จะมีซีรีส์ที่แตกต่างกันไปทั้งทรงกลมทรงปิดตาและทรงไข่นะคะ โดยกรอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นไซส์เล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่งบประมาณ สามพัน ปลายๆจนถึง ห้าพัน ต้นๆสำหรับใครที่มีพระที่เป็นทรงลักษณะเป็นไซส์กลางถึงเล็กนะคะ อย่างองค์แรกนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมค่ะ กรอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทองอยู่ที่ประมาณ สองกรัมกว่าๆนะคะ ใช้งบอยู่ที่ประมาณ หกพัน จนถึง หกพันห้าร้อย บาท เป็นพระผงที่อัดกันน้ำโดยใช้กรอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนดูโอคู่นี้ก็คือหลวงปู่โต๊ะนะคะ หยดน้ำเป็นพระผงเก่าเก็บเช่นเดียวกันค่ะ งบสำหรับกรอบนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทค่ะ องหยดน้ำก็จะมีเป็นกรอบที่เข้ารูปแบบพอดีทรง และก็เปลี่ยนอะคริลิกให้ลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ โดยทุกกรอบของทางร้านจะไม่ใช้อะคริลิกเดิมค่ะ เพื่อยืดอายุของอะคริลิกที่ดีขึ้น เราจึงเปลี่ยนอะคริลิกที่มีเนื้อที่หนากว่าเดิมให้กับลูกค้าค่ะ กรอบทองชิ้นต่อไปค่ะ ชิ้นนี้เป็นความพิเศษมากๆนะคะ เป็นเต่าวัดลำบัวลอย ซึ่งด้านในนี่นะคะเขาใส่น้ำมันมาอยู่แล้วค่ะค่ะ ก็จะมีอะคริลิกมาให้ซอสอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ทางร้านก็เลยทำการหากรอบที่พอดีทรงแล้วเลี่ยมกันน้ำให้กับลูกค้า โดยกรอบนี้ใช้งบอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย จนถึง สี่พันแปดร้อย ค่ะ ในกรณีที่ใครนะคะ มีวัตถุมงคลแล้วอยากใส่น้ำมันทางร้านก็มีบริการฉีดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ปกองค์จิ๋วก็คือเป็นปกของหลวงปู่ทิมค่ะ จิ๋วๆแบบนี้งบอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย จนถึง สามพันหกร้อย บาท ราคาขึ้นลงตาม ราคาทองปัจจุบันวันนั้น แล้วก็น้ำหนักทองในของแต่ละกรอบด้วยนะคะสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลที่มีเชฟรูปทรงพิเศษอาจพิเศษอยากจะขึ้นใหม่ให้พอดีทรงซอก็ขอแนะนำให้ลองขึ้นงานเป็นแบบตัวเรือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยค่ะ กรอบทองรูปดาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชิ้นนี้เป็นงานขึ้นใหม่นะคะ ของหลวงปู่แพ้ว รุ่นนี้ชื่อรุ่นดาวมหาลัยเอ้ยรุ่นดาวมงคลชัยค่ะกรอบนี้นะคะใช้น้ำหนักทองไปอยู่ที่ สามกรัมปลายๆเลยนะคะ ใช้งบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆค่ะกับงาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางร้านมีใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองแนบให้กับลูกค้าทุกชิ้นงานด้วยนะคะ เป็นกรอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางร้านจะมีใบรับประกันให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะ อีกกรอบหนึ่งนะคะ ลูกค้าเลี่ยมเป็นกรอบคู่ดูโอที่เป็นคอลเลกชันเดียวกันในสไตล์แบบแกะลาย ผสมกับการแยกทรายซุ้มหัวสิงสวยๆของหลวงปู่โต๊ะค่ะสำหรับพระขนาดไซส์กลางนะคะ ก็จะมีงบสำหรับงานยกซุ้มเนี่ยอยู่ที่หมื่นปลายๆจนถึง สองหมื่น ต้นๆ โดยใช้น้ำหนักทองประมาณ เจ็ด กรัมกลางจนถึง แปดถึงเก้า กรัมก็ได้นะคะ แล้วแต่ detail ที่ลูกค้าเลือกค่ะ กรอบชิ้นนี้ลูกค้าก็เลือกที่จะเป็นยกซุ้มนะคะ แล้วก็มี detail ทั้งหัว แล้วก็ตรงฐานแล้วก็ตรงด้านข้างค่ะ จัดไปสำหรับคอลเลกชัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสไตล์ของหลวงปู่โต๊ะตรงไข่แบบดูโอนะคะ ที่เป็นงานขึ้นมือแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองในแต่ละชิ้นงานให้กับลูกค้าค่ะซึ่งลูกค้าของเราหลายคนถามว่ากรอบทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และกรอบทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นต่างกันอย่างไร อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือน้ำหนักทองของแต่ละกรอบนั้นถูกทำต่างกันค่ะ จากกรอบทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเป็นงานเครื่องนะคะ ที่ผ่านการทำด้วยเครื่องก็จะคุมน้ำหนักได้แบบเบาๆส่วนกรอบทองแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเป็นงานขึ้นมือค่ะ โดยใช้มือคนทำในการรีดแผ่นแต่ละชิ้น เพราะฉะนั้นแผ่นทองก็จะมีความหนามากขึ้นรวมถึงเปอร์เซ็นต์ทองนะคะ จะต่างกันถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้งานกรอบสำเร็จรูปแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาก็จะประหยัดกว่า ค่าแรงก็จะเบากว่า ส่วนงานมือก็จะมีค่าแรงที่แพงกว่า และน้ำหนักทองก็จะเยอะกว่าค่ะ และยังส่งผลให้ดีไซน์และรูปลักษณ์ต่างๆนะคะ ก็จะถูกออกแบบแตกต่างกันด้วย เนื่องจากกรอบสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น กรอบที่โรงงานทำมาให้แล้ว เราไม่สามารถที่จะเลือกลายได้เยอะนะคะส่วนกรอบทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราสามารถที่จะออกแบบลวดลายดีไซน์ได้ตามที่เราต้องการค่ะ นั่นก็ส่งผลทำให้ลวดลายในการแกะชิ้นงานนั้นมีความลึกและชัดที่แตกต่างกัน มีมิติและมุมมองที่ดูแล้วแตกต่างกันค่ะ ที่สำคัญความหนาก็แตกต่างกันด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณห่วงและหูตรงนี้ค่ะ แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละท่านและความพอใจของแต่ละท่านค่ะ ซึ่งห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงไม่ว่าจะเป็นกรอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีใบรับประกันให้กับลูกค้าได้อุ่นใจ